อันว่าเรื่องของพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อเสด็จประทับในพระเชตวันทรงปรารภ ซึ่งพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปมาทระโตดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดารอันว่ากุลบุตรคนหนึ่ง ผู้เกิดแล้วและเติบโตแล้วในบ้านอันตั้งอยู่แล้วในนิคมอันไม่ไกลจากเมืองสาวัตถีแห่งหนึ่ง บวชแล้วในพระศาสนาของพระศาสดาผู้มีอุปสมบทอันได้แล้ว ปรากฏแล้วว่าชื่ออันว่าพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติ เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นผู้ยินดีแล้วด้วยของที่มีอยู่ เป็นผู้สงัดแล้วเป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระเถระนั้นย่อมเที่ยวไปเพื่อบิณฑะในบ้านแห่งญาตินั่นเทียวเนืองนิด ครั้นเมื่อชนทั้งหลายมีเศรษฐีชื่อว่าอนาถปิณฑิกะเป็นต้นกระทำอยู่ซึ่งทานใหญ่ทั้งหลายก็ดี ครั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกระทำอยู่ซึ่งอสัตถิสถานก็ดี อันว่าพระเถระย่อมไม่มาสู่เมืองชื่อว่าสาวัตถี อันว่าภิกษุทั้งหลายยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าอันว่าพระนิคมติสสะนี้ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นพร้อมแล้วผู้คลุกคลีแล้วด้วยญาติอยู่อยู่ ครั้นเมื่อชนทั้งหลายมีเศรษฐีชื่อว่าอนาถปิณฑิกะเป็นต้น กระทำอยู่ซึ่งทานใหญ่ทั้งหลายก็ดีครั้นเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงกระทำอยู่ ซึ่งอสัตถิสถานก็ดีอันว่าพระนิคมติสสะนี้ย่อมไม่มานั่นเทียวดังนี้ให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วกราบทูลแล้วแก่พระศาสดา อันว่าพระศาสดาทรงยังบุคคลให้ร้องเรียกแล้วซึ่งพระเถระนั้น ตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุได้ยินว่าอันว่าเธอย่อมกระทำอย่างนี้จริงหรือดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าความคลุกคลีด้วยญาติแห่งข้าพระองค์ย่อมไม่มีอันว่าข้าพระองค์อาศัยแล้วซึ่งมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมได้ซึ่งอาหารวัตถุสักว่าอาหารอันบุคคลพึงกลืนกินอันว่าข้าพระองค์ย่อมไม่มาด้วยความคิดว่า ครั้นเมื่ออาหารวัตถุอันเลวหรือหรือว่าอันประณีตอันสักว่าเป็นเครื่องยังอัตภาพให้เป็นไปอันเราได้แล้ว อันว่าประโยชน์อะไรด้วยการแสวงหาซึ่งอาหารอีกดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ชื่ออันว่าความคลุกคลีด้วยญาติทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ข้าพระองค์ดังนี้อันพระเถระกราบทูลแล้ว ทรงทราบอยู่ซึ่งอัธยาศัยของพระเถระนั้นแม้โดยปกติ ประทานแล้วซึ่งสาธุการว่าดูก่อนภิกษุอันว่าดีละอันว่าดีละดังนี้ตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุก็อันว่าเธอได้แล้วซึ่งอาจารย์ผู้เช่นกับด้วยเราเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยได้เป็นแล้วใด อันว่าความที่แห่งเธอเป็นผู้ได้แล้วซึ่งอาจารย์ผู้เช่นกับด้วยเราผู้มีความปรารถนาน้อยนั่น เป็นเรื่องไม่น่าอัศจรรย์แลย่อมเป็น เพราะว่า ชื่ออันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยนี้ เป็นแบบแผนของเราเป็นประเพณีของเราย่อมเป็นดังนี้ ผู้อันภิกษุทั้งหลายทูลวิงวอนแล้วทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่า ในการอันล่วงไปแล้วอันว่านกแขกเต้าทั้งหลาย ตัวมีพันไม่ใช่หนึ่งอยู่แล้วในป่าแห่งไม้มะเดื่อแห่งหนึ่ง ใกล้ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าคงคาในป่าหิมพานต์ ในนกแขกเต้าทั้งหลายเหล่านั้นหนา อันว่านกแขกเต้าผู้พระราชาตัวหนึ่งครั้นเมื่อผลทั้งหลายของต้นไม้อันเป็นที่อาศัยอยู่ของตนสิ้นแล้ว อันว่ารุกขาอวัยวะใดนั่นเทียวคืออันว่าหน่อหรือหรือว่าคืออันว่าใบ หรือว่าคืออันว่าเปลือก เป็นของเหลือลงแล้วย่อมเป็น จิกกินแล้วซึ่งรุกขาอวัยวะนั้น ดื่มแล้วซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ในแม่น้ำคงคาเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง เป็นผู้ยินดีแล้วด้วยของที่มีอยู่เป็น ย่อมไม่ไปในที่อื่น อันว่าภพของท้าวสกะหวั่นไหวแล้วด้วยคุณคือความที่แห่งนกแขกเต้าผู้พระราชานั้นเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยและยินดีแล้วด้วยของที่มีอยู่ อันว่าท้าวสกะ ทรงใคร่ครวญอยู่ทรงเห็นแล้วซึ่งเหตุนั้น ทรงยังต้นไม้นั้นให้แห้งแล้วด้วยอานุภาพของพระองค์ เพื่ออันทรงทดลองซึ่งนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น อันว่าต้นไม้หักลงแล้ว เป็นต้นไม้มีตอเป็นประมาณเทียวเป็นมีช่องน้อยและช่องใหญ่ ครั้นเมื่อลมพัดอยู่ เปล่งออกอยู่ซึ่งเสียง ราวกับว่าอันบุคคลเคาะแล้ว ได้ตั้งอยู่แล้ว อันว่าขุยทั้งหลายย่อมไหลออกจากช่องทั้งหลายของต้นไม้นั้น อันว่านกแขกเต้าผู้พระราชาจิกกินแล้ว ซึ่งขุยทั้งหลายเหล่านั้น ดื่มแล้ว ซึ่งน้ำอันบุคคลพึงดื่ม ในแม่น้ำคงคา ไม่ไปแล้วในที่อื่น ไม่พรั่นพรึงแล้ว ซึ่งลมและแดด จับแล้วบนที่สุดแห่งตอของไม้มะเดื่อ อันว่าท้าวสกะทรงทราบแล้ว ซึ่งความที่แห่งนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง ทรงดำริแล้วว่า อันว่าเรายังนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น ให้กล่าวแล้ว ซึ่งคุณแห่งมิตรธรรม ให้แล้วซึ่งพรแก่นกแขกเต้าผู้พระราชานั้น กระทำแล้วซึ่งไม้มะเดื่อ ให้เป็นต้นไม้มีผลอันไม่ตายแล้วจักมาดังนี้ เป็นหงส์ผู้พระราชาตัวหนึ่งเป็นกระทำแล้วซึ่งนางอสุรกัญญาชื่อว่าสุชาดาข้างหน้า ไปแล้วสู่ป่าแห่งไม้มะเดื่อนั้น จับแล้วที่กิ่งของต้นไม้ต้นหนึ่ง ในที่ไม่ไกล เมื่อกล่าวกับด้วยนกแขกเต้าผู้พระราชานั้น กล่าวแล้วซึ่งคาถานี้ว่า อันว่าต้นไม้ทั้งหลายมีใบอันเขียวสดมีอยู่ อันว่าหมู่ไม้ทั้งหลายมาก อันมีผลไม่ใช่หนึ่งมีอยู่ อันว่าใจของนกแขกเต้า ยินดีลงแล้วในต้นไม้อันแห้งแล้ว อันผุ เพราะเหตุไรหนอแล ดังนี้ ดังนี้ อันว่าสวชาดกทั้งปวงอันบัณฑิตพึงให้พิสดาร ตามในอันมาแล้วในนวกนิบาตนั่นเทียว ก็อันว่าความเกิดขึ้นแห่งเนื้อความนั่นเทียว ในนวกนิบาตนั้นด้วย ในที่นี้ด้วย เป็นต่างๆกันย่อมเป็น อันว่าคำที่เหลือเป็นเช่นกับด้วยคำนั้นนั่นเทียวย่อมเป็น อันว่าพระศาสดาครั้นทรงนำมาแล้ว ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ตรัสแล้วว่า อันว่าท้าวสกะในการนั้นเป็นอานนท์ได้เป็นแล้วในการนี้ อันว่านกแขกเต้าผู้พระราชาในกาลนั้น เป็นเรานั่นเทียวได้เป็นแล้วในกาลนี้ดังนี้ ตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าอย่างนั้นชื่ออันว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อยนั่น เป็นแบบแผนของเราเป็นประเพณีของเราย่อมเป็น อันว่าความที่แห่งติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติ ผู้เป็นบุตรของเราได้แล้วซึ่งอาจารย์ผู้เช่นกับด้วยเรา เป็นผู้มีความปรารถนาน้อยเป็นเรื่องไม่น่าอัศจรรย์ย่อมเป็น ชื่ออันภิกษุผู้มีความปรารถนาน้อย ราวกับว่าติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติพึงเป็น เพราะว่า อันว่าภิกษุผู้มีอย่างนี้เป็นรูป เป็นผู้ไม่ควรเพื่ออันเสื่อมรอบจากมรรคและผลทั้งหลายย่อมเป็น อันว่าภิกษุนั้น ย่อมมีในที่ใกล้แห่งพระนิพพานโดยแท้นั่นเทียวดังนี้ ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าภิกษุผู้ยินดีแล้วในความไม่ประมาทหรือหรือว่าผู้เห็นซึ่งภัยในความประมาทโดยปกติ เป็นผู้ไม่ควรเพื่ออันเสื่อมรอบย่อมเป็น อันว่าภิกษุนั้นย่อมมีในที่ใกล้แห่งพระนิพพานนั่นเทียวดังนี้ ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาอันว่าพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย อันว่าชนทั้งหลายมากแม้เราอื่นเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นได้เป็นแล้ว อันว่าเทศนาเป็นเทศนามีผลใหญ่เกิดแล้วแก่มหาชนดังนี้แล อันว่าเรื่องของพระเถระชื่อว่าติสสะผู้อยู่ในนิคมโดยปกติจบแล้ว